เช็คด่วน ดวงชะตาปี 2566 ใครบ้างต้องระวัง เปิดวิธีการอ่านดวง เลขบัตรประชาชน โดยหมอช้างทศพรศรีตุลา แบบเจาะลึก ความหมายของแต่ละตัวเลข พร้อมวิธีการแก้เคล็ด เสริมดวงตัวเลข ที่ต้องระวังในปี 2566 เน้นย้ำ โปรดใช้วิจารณญาณ เป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคล เลขท้ายบัตรประชาชน ถือว่าเป็นตัวเลขหนึ่งที่สำคัญ ที่สามารถจะใช้ในการพยากรณ์ พื้นฐานนิสัย พื้นฐานดวงชะตาได้เป็นอย่างดี ซึ่งจริงๆแล้ว ตัวเลขในชีวิตคนเราที่ใช้ในเรื่องของการดูดวง ก็มีอยู่ไม่กี่ตัวเลข อันแรกเลยก็คือ เลขวันเกิดนั่นเอง วันที่เกิด เดือนเกิด ปีเกิด ก็จะถูกใช้ไปในเรื่องของการคำนวณ ไม่ว่าจะเป็นราศี หรือถ้าบางคนมีเวลาเกิด ก็จะคำนวณเรื่องของลัคนา ก็จะเป็นการพยากรณ์ดวงชะตาในรูปแบบหนึ่ง อีกหนึ่งเลข ซึ่งเป็นเลขที่สำคัญก็คือ เลขบัตรประชาชน ต้องบอกก่อนว่า เลขบัตรประชาชน เป็นเลขที่แต่ละคนจะไม่ซ้ำกันเลย เป็นเลขเฉพาะคน เฉพาะคุณคนเดียว และที่สำคัญก็คือ เป็นเลขที่เราเลือกไม่ได้ และไม่สามารถจะเปลี่ยนได้ ดังนั้น เวลาเรามาดูดวงเลขบัตรประชาชน ก็จะเป็นองค์ประกอบหนึ่งสำคัญ ในเรื่องของการดูดวงพื้นฐาน หรือว่าความเป็นไปในเรื่องชีวิตของเรานั่นเองสำหรับการดูดวงด้วยเลขบัตรประชาชนนั้น อย่างที่บอกว่า เราจะวิเคราะห์กันที่เลขท้ายบัตรประชาชน คือต้องอธิบายก่อนว่า เลขบัตรประชาชนมีทั้งหมด 13 หลัก แต่ว่าเวลาดูก็จะเน้นที่ 4 ตัวท้ายของบัตรประชาชน หลักการจะคล้ายๆกับเวลาเราดูดวงจากเบอร์โทรศัพท์มือถือ ที่จะเน้น 4 ตัวท้าย ที่เป็นอย่างนั้นก็เพราะว่า พวกเลขที่เป็นตัวต้นๆ มันจะเป็นเลขที่เรียกบ่งบอก ถึงคนจำนวนมาก เปรียบเสมือนถ้าโทรศัพท์ก็เหมือนรหัสประเทศ ถ้าที่อยู่ก็เปรียบเสมือนรหัสไปรษณีย์ ซึ่งในเขตหนึ่งมีคนใช้เยอะมาก แต่ว่าเลข 4 ตัวท้ายจะเปรียบเสมือนบ้านเลขที่ของเรา คือมีความเป็นส่วนตัวของเรา มีความเฉพาะคุณ เฉพาะบุคคลมากกว่า ดังนั้น เวลาเราจะวิเคราะห์ดวงจากเลขบัตรประชาชน ให้สังเกตจาก 4 ตัวท้ายของเลขบัตรประชาชนเป็นหลัก เพื่อนำมาใช้ในการประกอบคำพยากรณ์ เลข1ความเป็นผู้นำ การเดินทาง คนรู้จักเยอะ ต้องบอกก่อนเลยว่า เลข1เป็นเลขที่ให้ผลดีในเรื่องของความเป็นผู้นำ อาชีพการงาน ธุรกิจของคุณอาจจะหมายถึงการมีความก้าวหน้า มีโอกาสที่จะได้เป็นผู้นำ ได้เป็นหัวหน้า มีบริวารเยอะ เลข1ยังเป็นเลขที่หมายถึงเรื่องของการเดินทาง หรือว่าการอยู่ไม่ติดที่ ใครที่เลขบัตรประชาชนมีเลข1อยู่เยอะ ชีวิตของคุณจะต้องเดินทางเยอะ เดินทางไกล หรือบางคนไม่ได้เดินทางไกล อยู่ไกลๆ อยู่แถวบ้าน แต่ว่าต้องไปนู่นมานี่ เหมือนคนร้อนที่ มีอะไรต้องทำอยู่ตลอดเวลา และที่สำคัญ คนที่มีเลข1อยู่ท้ายบัตรประชาชนเยอะๆ คุณจะเป็นคนที่เรียกว่า มีคนรู้จักคนมองเห็น มีเพื่อนฝูง สังคมเยอะ แต่บางทีเป็นข้อเสียก็คือ คุณมักจะต้องมีคนมาขอความช่วยเหลือ มาขอพึ่งพาอาศัย ขอบารมีจากคุณ หรือแม้แต่กระทั่งขอยืมเงิน ค่อนข้างจะเยอะพอสมควร อันนี้ก็ต้องวางแผนกัน แต่ก็โดยรวมถือว่าเลข1เป็นเลขที่ค่อนข้างจะดี ถ้าหากมีอยู่ในท้ายบัตรประชาชนของคุณ เลข2เป็นคนที่มีจิตใจอ่อนไหว เหมาะกับงานบริการ งานด้านความสวยความงาม และงานแห่งความอ่อนไหว ถ้าโหราศาสตร์เขาจะเปรียบเสมือนพระจันทร์ คือแสงที่มาในตอนกลางคืน เป็นแสงที่มีความนุ่มนวลจริงๆ คนที่มีเลข2ในบัตรประชาชนเยอะๆ จะเป็นคนที่มีจิตใจที่อ่อนไหว อ่อนโยน เซนซิทีฟ บางครั้งคุณต้องระวัง เพราะคุณจะเป็นคนที่แคร์ความรู้สึกของคนรอบตัวมากกว่าความรู้สึกของตัวคุณเอง บางทีเราเป็นห่วงว่า เอ๊ะ เขาจะคิดยังไง คนนั้นจะเป็นยังไงไหม take care ดูแลคนอื่น จนบางครั้ง ลืมดูแลจิตใจของเรา ดังนั้น คนที่มีเลขท้ายบัตรประชาชนเป็นเลข2เยอะๆ ปัญหาอย่างหนึ่งก็คือ บางครั้งเราทำดีมาก จนคนรอบตัวอาจจะรู้สึกเหลิง หรือว่าไม่เห็นค่าของคุณ อันนี้ต้องระมัดระวัง แต่ข้อดีก็มีเหมือนกัน คือใครที่มีเลขท้ายบัตรประชาชนที่เป็นเลข2เยอะๆ ก็จะเป็นคนที่เหมาะสำหรับงานที่เกี่ยวกับการ service บริการ งานที่เป็นเรื่องของการซื้อมาขายไป อาชีพที่ต้องเจรจาบ่อย ติดต่อประชาสัมพันธ์ เพราะว่าเราดูแลคนได้ดี เลข3เป็นคนขยัน ไม่อยู่นิ่ง มีทักษะงานช่าง ปัญหาเกี่ยวกับคน ใจร้อนหงุดหงิดง่าย เลข 3 หมายถึงเรื่องของความไม่อยู่นิ่ง ความขยัน คนกระตือรือร้น บางคน active จนขั้น hyper ก็มี ดังนั้น ใครที่มีเลข 3 อยู่ท้ายบัตรประชาชนเยอะๆ คุณจะเป็นคนที่เรียกว่า ต้องทำนู่นทำนี่อยู่ตลอดเวลา มีความคิด มีไอเดีย มีโปรเจกต์ใหม่ๆเยอะๆ ตัวเลขจะมีอิทธิพลเยอะมาก ถ้ามันเริ่มตั้งแต่หลักหน่วย ถ้าหลักสุดท้ายเป็นเลข 3 อันนี้มีผลเยอะ แล้วก็เรียงมา ดังนั้น ใครที่มีเลข 3 ก็ถือว่าชีวิตนี้ แทบจะไม่มีเกษียณ คุณจะต้องทำงาน แต่ไม่ได้แปลว่า ดีหรือไม่ดี มันหมายถึงว่า ถ้าบางครั้งอยากเกษียณอยู่บ้านแล้ว ก็ต้องซ่อมนู่นซ่อมนี่ ทำนู่นทำนี่อยู่ตลอดเวลา เลข 4 การเจรจาสื่อสาร สติปัญญาเฉียบแหลม ชีวิตวุ่นวาย ใครที่มีเลขท้ายบัตรประชาชนเป็นเลข 4 เยอะๆ ต้องบอกว่า คุณเป็นคนที่ไม่เหงา เพราะว่าเลข 4 เป็นเลขแห่งการเจรจาสื่อสาร ถ้าเลข 4 โดยที่ไม่มีเลขอื่นมาเบียดบัง รับรองว่า ชีวิตของคุณจะต้องมีเรื่องสื่อสาร บางคนสื่อสารในเรื่องของคำพูดก็มี บางคนไม่ได้พูด แต่ว่าพิมพ์แชทอะไรทั้งวันตลอดเวลาเลย ซึ่งอันนี้ก็เหมาะสำหรับใครที่มีอาชีพต้องเจรจาสื่อสารเยอะๆ เช่นเซลล์ นายหน้า ตัวแทน คนที่ต้องพูด ต้องบรรยาย ต้อง present หรือคนที่ทำงานเกี่ยวข้องกับเรื่องของการสื่อสารทั้งหลาย หรือแม้กระทั่งเลข 4 บางที มันหมายถึงเรื่องของคนที่มีสติปัญญาเฉียบแหลม เรียนรู้อะไรได้เร็ว บางคนมีทักษะด้านภาษา บางคนมีรายละเอียดเรื่องบัญชี ตัวเลข เอกสารทั้งหลาย ดังนั้น ถ้าหากคุณมีเลข 4 อยู่ท้ายบัตรประชาชนเยอะๆ ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในตัวเลขที่ดี ที่เรียกว่า จะช่วยส่งเสริมการงานของคุณให้ได้ดี เลข 5 มีความมั่นคงในชีวิต ผูกพันกับศาสนา เหมาะกับงานสอน ต้องบอกก่อนเลยว่า เลข 5 เป็นเลขที่ดีเลขหนึ่งเลยทีเดียว หมายถึงเรื่องของความมั่นคงในชีวิต โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ความมั่นคงที่เกิดในเรื่องของการทำงาน เรื่องของครอบครัวก็ดี และเลข 5 เป็นเลขที่ชีวิตของเราจะต้องไปผูกพันกับเรื่องของศาสนา เรื่องของธรรมะ เรื่องของพระ เรื่องของความเชื่ออะไรทั้งหลายด้วย แต่ต้องย้ำว่า ต้องไม่มีเลขอื่นมาบังเบียด เรื่องงาน เลข 5 เกี่ยวข้องกับการติดต่อกับผู้หลักผู้ใหญ่ ติดต่อราชการ งานทางด้านการบริหาร งานทางด้านการสอน สมัยก่อนเขาจะบอกว่า คุณต้องเป็นครู แต่ปัจจุบันอาชีพมันมีเยอะ ไม่ว่าต้องเป็นครูอย่างเดียว อะไรที่ต้องอธิบาย ต้องพูด ต้องสอน การได้รับความเมตตา ได้รับความช่วยเหลือที่ดี อันนี้ถือว่าเป็นเลขที่ดี เลข 6 ความสุข ความสวยงาม ความบันเทิง รอบรู้เรื่องอาหาร เลขแห่งความรักใคร่ ที่ใครมีเลขท้ายบัตรประชาชนเป็นเลข 6 เยอะๆ เลข 6 เป็นเลขแห่งความสุข ความสวยงาม เป็นเลขของสายบันเทิง คราวนี้ความบันเทิงของคนคิดว่า เอ๊ะ ต้องไปเที่ยวอย่างเดียวหรือเปล่า ก็ไม่ใช่ บางคนบันเทิงด้วยเรื่องของศิลปะ บางคนบันเทิงในเรื่องของดนตรี ชอบฟังเพลง บางคนชอบของที่สวยๆงามๆ ชอบแต่งบ้าน ชอบแต่งตัว นี่ก็จะเป็น character ของคนที่มีเลข 6 ท้ายบัตรประชาชน และอีกอย่างหนึ่งก็คือ เรื่องของอาหารการกิน ใครที่มีเลข 6 อยู่ในท้ายบัตรประชาชนเยอะๆ คุณอาจจะเป็นที่รู้แหล่งในเรื่องของอาหาร ร้านเด็ดๆ เป็นนักชิม หรือบางคนไม่ได้ชิมอย่างเดียว ลงมือทำเองด้วยก็มี เลข 7 รับผิดชอบหลายเรื่อง ลงมือทำเองถึงจะสำเร็จ เครียดได้ง่าย ใครที่มีเลขบัตรประชาชนลงท้ายด้วยเลข 7 ต้องบอกก่อนเลยว่า เลข 7 เป็นเลขแห่งความรับผิดชอบ คุณจะเป็นคนที่มีชีวิต มีเรื่องต้องรับผิดชอบหลายเรื่อง บางคนอาจจะเรียกว่า เป็นภาระหลายเรื่อง เลข 7 เป็นเลขของคนที่ต้องลงมือทำ ลงมือปฏิบัติด้วยตัวเองถึงจะสำเร็จ ถ้าประเภทไปฝากความหวังไว้กับคนอื่น หรือให้คนนู้นคนนี้เข้ามาเมตตาเรา ช่วยโปรโมทเรา คนที่มีเลข 7 ในท้ายบัตรประชาชนเยอะๆ ไม่มีทางเลย ต้องทำมาด้วยน้ำพักน้ำแรงของคุณ เลขนี้เหมาะสำหรับใครที่ต้องอยู่กับเรื่องที่มันใหญ่ๆ หนักๆ เช่นโรงงานอุตสาหกรรม เครื่องจักรเครื่องกล ก่อสร้าง หรือพวกเกษตรกรรม ที่ดินอะไรทั้งหลาย จะเป็นเลขที่ส่งผลดี คือคนที่เหมือนได้ค่าตอบแทนจากการทำงานเยอะๆ คือทำงานเยอะก็ได้เยอะ ไม่ได้ฟิกเรื่องของเงินเดือน จะเป็นเลขที่เหมาะ แต่ว่าควรระวังอีกนิด คนที่มีเลข 7 ในท้ายบัตรประชาชนเยอะๆ คือ 1. บางครั้งเราอาจจะรับผิดชอบอะไรเยอะไป บางทีมันเกิดความเครียดได้ง่าย ความเครียดความวิตกกังวลใจ ต้องระวัง อย่างที่ 2 คือบางทีมันก็เหนื่อยเกินไป เหนื่อยเกินกว่าที่เราจะได้รับผลตอบแทนเข้ามา ดังนั้น ใครที่มีเลข 7 ในท้ายบัตรประชาชน ก็ต้องย้ำว่า การวางแผนในเรื่องการเงินก็ดี เรื่องของบัญชีตัวเลขก็ตาม อันนี้เป็นจุดอ่อนที่คุณต้องดูแลเอาใจใส่มากเป็นพิเศษ เลข 8 เลขของยุคออนไลน์ ทำอะไรต้องจริงจัง มีพลังช่วงกลางคืน โชคลาภเงินทอง ถ้าหากมีเลข 8 อยู่เยอะๆ ต้องบอกเลยว่าเลขนี้ เหมาะกับยุคสมัยปัจจุบันมาก เพราะว่าเป็นเลขแห่งเรื่องของออนไลน์นั่นเอง สมัยก่อนเวลาเราพูดถึงเลข 8 บางคนจะตีความถึงพระราหูว่า เอ๊ะ มันจะน่ากลัว ชีวิตจะแย่ แต่ปัจจุบัน คำพยากรณ์ก็มีการอัปเดตมากขึ้น เพราะว่าโลกของเรา พระราหูก็คือโลกออนไลน์ ถ้าหากคุณทำอะไรเกี่ยวข้องกับออนไลน์ เรื่องของต่างประเทศก็ดี เลข 8 จะเป็นเลขที่ดีมาก เพราะพระราหูคือเงา คือสิ่งที่จับต้องไม่ได้ ออนไลน์ต่างประเทศ หรือเรื่องที่เกี่ยวข้องกับความเชื่อทั้งหลาย สิ่งที่เหมือนจับต้องไม่ได้ เช่นพวกงานระบบ งานวางแผน network ระบบทั้งหลาย อันนี้จะเป็นเลขที่เหมาะกับตัวคุณ ข้อดีอีกอย่างหนึ่งของเลข 8 ก็คือ ใครที่มีเลข 8 เยอะๆ คุณเป็นคนที่ทำอะไรแล้วต้องจริงจัง เป็นคนที่มักจะมีพลัง มีไฟในช่วงดึกๆ กลางวันอาจจะดูเงียบ เงาๆไปบ้าง แต่กลางคืน โอ้โห ตาสว่างขึ้นมาทันที หรือแม้แต่กระทั่งในเรื่องของการเดินทาง ใครที่ชอบเดินทาง เลข 8 ก็จะเหมาะกับเรื่องของการเดินทางไกล หรือต่างประเทศ เลข 9 พลังแห่งการคุ้มครอง มีความคิดสร้างสรรค์ ผูกพันกับของโบราณ มีลางสังหรณ์แม่น ใครที่มีเลขท้ายบัตรประชาชนเป็นเลข 9 เยอะๆ ต้องบอกเลยว่าที่นี้เป็นเลขของพลังแห่งการคุ้มครอง เลขแคล้วคลาดปลอดภัย หลายตำราจะตอบคล้ายๆกันว่า เลข 9 หมายถึงเรื่องของการศักดิ์สิทธิ์ คือไม่ได้แปลว่าเราจะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แต่หมายความว่าเราจะอยู่ใกล้ชิดกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง หรือบางคนสุดไปในอีกขั้วเลย ก็คือจะเป็นคนที่เหมือนกับเซนซิทีฟ เป็นคนที่มีจินตนาการหลุดไปในทางโลกของวิทยาศาสตร์ แฟชั่น ความทันสมัย ก็ขึ้นอยู่กับว่าคุณโตมาในสภาพแวดล้อมแบบไหน แต่ว่าในเลข 9 นั้น ก็หมายถึงเรื่องของจิตวิญญาณ ความคิดสร้างสรรค์ ดังนั้นงานที่เกี่ยวข้องกับการใช้ความคิด วิเคราะห์ จินตนาการ งานเหล่านี้จึงเหมาะกับคนที่มีเลขท้ายบัตรประชาชนเป็นเลข 9 เลข 0 การเปลี่ยนแปลง นวัตกรรมและเทคโนโลยี การเดินทาง ใครที่มีเลขท้ายบัตรประชาชน โดยเฉพาะใน 4 ตัวท้าย มีเลข 0 เยอะๆ จริงๆ เลข 0 เป็นเลขแห่งการเปลี่ยนแปลง บางคนบอกโอ้โห ชื่อ 0 มันจะไม่ดีหรือเปล่า จริงๆ ไม่ใช่ทุกตัวเลขที่มีดีมีเสียพอๆกัน แต่ว่าเลข 0 มันหมายถึงเรื่องของ 1 นวัตกรรม 2. เทคโนโลยี อะไรที่เป็นเทคโนโลยี นวัตกรรม สิ่งเหล่านี้มันจะเปลี่ยนอยู่เสมอ เหมือนโทรศัพท์มือถือ จะออกรุ่นใหม่มาเรื่อยๆ ดังนั้น ถ้าหากคุณมีเลขศูนย์อยู่ในท้ายบัตรประชาชนของคุณ คุณต้องเกี่ยวข้องกับสิ่งที่มีวิวัฒนาการ หรือว่าการเปลี่ยนแปลง มีการอัปเดตอยู่เสมอ หนึ่งในนั้นก็คือเรื่องของเทคโนโลยีนั่นเอง แต่บางคนไม่อาจจะหมายถึงลักษณะของงาน เช่นบางคนเป็นฝ่ายที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการพัฒนาผลิตภัณฑ์ พัฒนาธุรกิจ หรือในเรื่องของงานวิจัยและพัฒนาเป็นต้น